Feel that hot blood in my body when it's rock. Ooh, I can take my eyes off it, moving so phenomenally. Boom on rock the way we rock it, so don't stop. And under the lights when everything goes.
ครูเบล
ฮัลโหลสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เป็นเด็ก
เล่นสีซอเป็นไหมคะ
สีซอ
สี่
สีซออะไรคะลูก
อ๋อแสดงว่าครูเบลเล่นไม่เป็น
สีซออย่างนี้เหรอ อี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 อย่างนี้ก็
อันเนี้ย
อันนี้คือสีซอ
เล่นเชือกอะที่มันแบบว่าทำอย่างเงี้ย
อ๋อที่อย่างนี้เหรอ
ใช่
เป็น
เป็น
เล่นนานมาก
เล่นสมัยเด็กๆใช่ไหม
นี่ใช่ไหมอะ
เออนี่ไงครูเบลยังจำ
นี่ครูเบล
ว่าย
ได้
อ่ะครูเบลไม่เรียกว่าสีซอเหรอคะ
ไม่เรียกว่า เอ่อ ไม่ไม่ได้เรียกว่าสีซอค่ะ สมัยก่อนเรียกอะไรไม่รู้ อ้าวแล้วมันเอาแต่นิ้วละ
อะไร มันหลุด
มันเป็นยางอะดูอันเนี้ยมันเด้งดึง
โอ้เจ็บ
มาเดี๋ยวคุณครูทำให้หนูมาเล่น เดี๋ยวนะ โหนานมากแล้วมันนานมากมากเลยอะ ตบมือกัน
ใส่นี้
ใส่อย่างนี้แล้วก็ใส่อย่างนี้แหม อ่ะ หมุนขึ้นมา แหวบ
น่าจะใช่
ปึ๊บ แหม
เอ๊ะ เออ
เอ๊ะเหมือนมันพันกันผิด
ผิดแล้วผิดแล้วโอ้ย
ผิดแล้วผิดแล้วเอาใหม่เอาใหม่
จำไม่ค่อยได้
ทำไมทำไมถึงเรียกว่าสีซออะคะสีซอมาจากอะไร
ก็ตอนสุดท้ายมันจะทำแบบนี้ไงเหมือนตืดตืดตืดใช่ไหม
ใช่เขาเรียกสีซอไง
อ๋อ
ฝนก็เทหัวใจ เซเววานะเออ ฟ้าฝนแกล้งกันอย่างนี้เสมอ รังแกคนเหงาทำไม เมื่อความคิดถึงมาพร้อมกับฝนมองหาใครบางคนเมื่อฝนเป็นสายไม่รู้เลยว่าเธอติดฝนอยู่ไหนจะเปียกฝนหรือเปล่ากังวลอยู่นะ ฝากความคิดถึงไปกับฝนส่งถึงใครบางคนให้เธอได้รู้ว่า ให้เธอรีบกลับมาอย่าลืมว่ามีคนห่วงใย
นี่เรามีเส้นเสียงใช่ไหมคะ ถ้าเราเงยหน้าเส้นเสียงเราก็จะตึงขึ้นใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราก้มหน้าเส้นเสียงก็จะหย่อนลง จะใช้วิธีการเงยหน้าช่วยเพื่อให้เส้นเสียงมัน ตึงขึ้นนิดนึง แล้วก็เมอ ร้องโน้ตต่ำเหมือนกัน
มือ
เมื่อมองท้องฟ้า
ท้องฟ้าก็เห็นเมฆลอย
ก็เห็นเมฆลอย ลอยไป
ไปไกล
วันนี้เด็กจิ๋วบอกว่าอยากเรียนเพลงจีนค่ะ
ฮะ
ไม่เคยฟังเลย
ต้องฟังท่อนฮุกน่าจะคุ้น เนี่ย
我爱你，爱着你，就像老鼠爱
ตานี不管有กับพี่ตาพี่ปิ๊บเลย
我的回忆
然会着你，我想你 ใช่ไหมคะ
แต่เพลงนี้ก็น่ารักดีนะลูก
อะไรนะคะ
น่ารักดีค่ะ
น่ารักดีใช่ไหมคะ ชอบไหมคะเพลงเมื่อกี้ หรือว่าเรียนในนี่เลย เพลงเทียนไม่มี เทียนไม่มีรู้จักไหมคะ
ไม่รู้จักไม่เคยฟัง
甜蜜蜜，你笑得甜蜜蜜ลองร้อง
รอสักวันให้เธอหันมา รอสักวัน ทั้งที่ไม่รู้ว่าเมื่อไร
เอาเกาหัว
อยากให้เธอรู้เธอได้เข้าใจ เห็นใจกันบ้างไหม ฉันรักเธอ
อะตะอะตะ
นี่แล้วเปิดไปท่อนจีนให้ฟัง
我用心看你还你，等着你，大声你向我走来，期待着有一天你会看到我，我用心看你，我爱你。我用心看你，我爱你。
เอาเพลงนี้ไหมคะ
我用心
看你还你ขั้นขั้นนี้ขั้นแปลว่าอะไร
กัน
ขั้น
为你的
นี่นี่ตรงนี้ลูก我用心期待着有一天你会看到我我用心 ลองดูลองทีละท่อนใจเย็นๆ I got the feeling inside my bone It go electric wavy when I turn it on The feeling inside my bone กระโดดไปเลย It go electric wavy when I turn it on All through my city, all through my home. We like we flying up no ceiling when we in our zone. Nowhere to hide when I'm getting you close. When we move where you already know. So I got that sunshine in my pocket, got that good soul in ร้องด้วย feet. I feel that hot blood in my body when it's rock. Ooh, I can take my eyes off it, moving so phenomenally. Boom on rock the way we rock it, so don't stop. And under the lights when everything go, nowhere to hide when I'm getting.
You close อีกท่าหนึ่ง When we move where you already know ร้องด้วย So just imagine, just imagine, just imagine จบแล้ว
เย้
เย้เพิ่งเต้นครั้งแรกใช่ไหมคะ วันนี้เราเพิ่งเต้นกันครั้งแรกใช่ไหมคะ เมื่อกี้เขาคิดท่าเองด้วยนะคะ
เหรอ
ใช่ไหม
คะ
เมื่อกี้อะไร
ท่าแปลงร่างเหรอคะ
Under the light ใช่ไหมคะ เมื่อกี้เราร้อง Under the light เขาก็ทำท่านี้ลงมา Under light when everything go ใช่ไหมคะ แล้วก็อะไรต่อที่หนูคิด Nowhere to hide when I'm getting you close ใช่ไหม